สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ และสวัสดีท่านผู้ชมเก่าทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองไทย ต่างประเทศ ต่างแดน ที่ไหนก็ตามนะคะ ทวีปเอเชีย ทวีปยุโรปทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เช่นเคย อาจารย์ก็มาทำแรนดอมเกี่ยวกับเรื่องความรักเช่นเคยนะคะ ดูได้ทั้ง 7 วันเกิดและคนที่เกิดทั้ง 12 ราศีนะคะ เน้นย้ำนะคะ ดูได้ทั้ง 7 วันเกิด และคนที่เกิดทั้ง 12 ราศีนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกครั้งอาจารย์จะบอกเลยทุกครั้งนะคะ ในการแรนดอมไพ่ในการดูไพ่เนี่ย จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้ความนิ่งใช้สตินะ ใช้ปัญญานะ ยิ้มรับนะคะ ไม่ใช่ดูแล้วเครียดไม่เอานะ <laughs> วันนี้นะคะ เรามาทำแรนดอมนะคะ จะมาทำแรนดอมในหัวข้อที่ว่าส่องใจความรู้สึกของเขาคนนั้นตอนนี้ ส่องใจความรู้สึกของเขาคนนั้นตอนนี้ส่องความรู้สึกของเขาตอนนะคนนั้นตอนนี้วินาทีเป็นเช่นไรส่องความรู้สึกของเขาคนนั้นตอนนี้วินาทีนี้เป็นเช่นไรนะคะมาเลยนะ ขอพลังงานนะคะจักรวาล พลังงานออร่าพลังงานแสงสีเสียง พลังงานความดีทุกอย่างนะคะครูบาอาจารย์ให้อาจารย์เปิดไพ่ยิปซีสำหรับนี้นะคะ ไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็เปิดมาให้โดนใจคุณเลย <laughs> มาเลยค่ะ เช็คพลังงานของคุณก่อน อันดับแรกเลยนะคะ อาจารย์จะเช็คพลังงานของคุณก่อน พลังงานใบแรกของคุณนะคะ เป็นพลังงานของผู้หญิงคนนี้นะคะ Sea of Pentacles ก็คือเป็นการหยุดนิ่งคิดใช้สติใช้ปัญญา ในการคิดวิเคราะห์ไตร่ตรอง ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้คุณใช้สติ คุณใช้ความนิ่ง คุณใช้ปัญญา คุณใช้การวิเคราะห์ในเรื่องบางเรื่องที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ คุณใช้มันค่อนข้างมาก เอาแหละคุณที่ผ่านมาเนี่ยในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเจอปัญหาอะไรเยอะ เมื่อวานเนี่ยคุณอาจจะเจอปัญหาอะไรเยอะ คุณใช้พลังงานของคุณค่อนข้างเยอะนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงิน คนมายืมเงิน คุณมาทวงหนี้ คนมากู้หนี้คุณ คนไม่จ่ายหนี้คุณ ลูกหนี้ไม่จ่าย เจ้าหนี้มาทวงนะคะ ในกรณีบางคนที่เข้ามาดูนะคะ ใช้ความคิดใช้สตินะ มีการดีลงานกับคนเยอะ อาจจะต้องเดินทางนะคะ ไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ คุณค่อนข้างใช้ความคิดเยอะมาก เอาแหละ คุณไม่ย่อท้อกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น คุณไม่วอรี่ คุณไม่ได้สนใจว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีกับตัวคุณ คุณใช้สติ คุณใช้ปัญญา คุณแก้ปัญหาโดยการที่คุณ ใช้ความคิดนะคะ เรียงลำดับสติเป็นขั้นเป็นตอน นี่คือตัวคุณนะคะ เนี่ยคุณกำลังที่จะไปดิวไปปรึกษาไปประสานงานกับคนที่เป็น ผู้บริหาร หรือคุณจะได้รับตำแหน่งใหม่นะคะ คุณจะไปสอบนะคะ คุณอาจจะติดแล้วก็ได้ คุณจะต้องคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะ พลังงานคุณค่อนข้างดีนะคะ เช้านี้หรือเมื่อวานหรือวันนี้คุณใช้ความคิดเยอะมาก เช้านี้คุณก็ใช้ความคิดเยอะ ตอนนี้คุณก็ใช้ความคิดเยอะเหมือนกัน กำลังคิดว่าจะทำยังไงให้ผลงานของคุณประสบผลสำเร็จ ไม่ใช่เป็นแค่ทางผ่าน ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องที่มันที่แบบต้องทำเป็นความรับผิดชอบอย่างเงี้ย ฉะนั้นคุณใช้ความคิดเยอะ แล้วคุณถ้าคุณใช้ความนิ่งนะ คุณกำลังใช้ความนิ่งสยบปัญหา สยบมารทุกอย่าง สยบอุปสรรคทุกอย่างนะคะ ในองค์กรคุณอาจจะมีเรื่องวุ่นวาย มันจะมีทั้งคนชอบและไม่ชอบคุณ จะมีคนแทงข้างหลังคุณ นะคะ อาจจะเป็น คนที่เป็นศัตรูคุณอย่างเงี้ย คุณใช้ความนิ่งนะคะ ถ้าคุณใช้ความนิ่งเนี่ย ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ไพ่ค่อนข้างโดดเด่นนะ แต่เป็นไพ่ความคิด ความนิ่ง ความที่มันเป็นเหมือนแบบ ถ้าเราใช้ปัญญาเยอะ เราก็ต้องมีสติแค่นั้นเองค่ะ ได้ยินชัดเจนนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกคน นะคะ ที่เข้ามานะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าเครียดนะ เนี่ยใช้ความอดทนอยู่กับคนเยอะมาก คุณอาจจะมีปัญหาแบบทางด้านครอบครัวด้วย ปัญหาทางด้านเรื่องเงิน มันไม่ใช่เป็นเงินของคุณอะเป็นเงินของเขา นะคะ เป็นเงินของเขาไม่ใช่เป็นเงินของคุณ แต่คุณใช้สติ คุณใช้ปัญญา คุณใช้ความนิ่ง คุณใช้ความคิดและไตร่ตรอง 1 ไป 2 2 ไป 3 3 ไป 4 อย่างเงี้ย คุณจะผ่านพ้นมันไปได้โดยที่คุณแบบ ว้าว ผ่านไปได้ไง ทำไมถึงผ่านได้ ทำไมฉันถึงทำได้ ทำไมฉันถึงโฟล์จัง ทำไมฉันถึงดีจัง เนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นข้อดีของคุณนะคะ มันเป็นข้อดีของคุณมากๆเลยตรงนี้นะ โอเคนะ ใช้ความนิ่ง ใช้สติอดทน เป็นคนที่ค่อนข้างแข็งแกร่งและอดทน คุณแบบไม่สนใจ ไม่วอรี่ว่าเรื่องที่มันจะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นอะไรกับคุณ ถ้าคุณไม่พอใจ อย่างเช่นคุณทำงานกับคนที่มันเรื่องวุ่นวายเยอะๆเนี่ย คุณไม่ได้สนใจหรอกคุณจะเจออะไรบ้าง แม้กระทั่งความรักที่คุณกำลังที่จะเจอวุ่นวายเหมือนกัน คุณก็ไม่ได้สนใจ คุณเหมือนแบบใช้สติ คุณใช้ธรรมะ คุณเคยเจอปัญหาที่มันแย่ที่สุดมาแล้ว คุณเลยไม่ได้คิดว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดอีกอ่ะ มันจะเป็นปัญหาสำหรับคุณ ปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของคุณ คุณคิดแบบนี้เลยนะคะ ฉะนั้น คุณเป็นคนที่โดดเด่นทางด้านความคิด ปัญญา สติ คิดรอบคอบ คิดไตร่ตรอง คิดที่จะทำอะไรบางอย่างเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จเนาะ ตัวคุณเองอะนะคะ อาจจะเจอบ้างแหละ อยู่กับคนเยอะ อยู่กับคนเยอะ เจอปัญหาบ้าง อยู่กับคนเยอะ แล้วก็ คนมักจะวุ่นวายกับตัวคุณ แต่คุณไม่ได้สนใจ คุณเหมือนมีคนมาคุยกับคุณไหมเรื่องเงินอย่างเงี้ยนะ เรื่องเงินคุณเก็บ save ตัวเองเลย คุณเคยให้คนยืมเงินหรือว่าอะไรเนี่ย ฉะนั้นตอนนี้คุณเหมือนแบบ save คุณเลือกที่จะช่วยเหลือคน ฉะนั้นอาจารย์ก็มองว่าเป็นการดีสำหรับตัวคุณ วันนี้อาจจะมีคนโทรมายืมกริ้งกร่างมีเงินไหมยืมหน่อยได้ไหม นะคะยืมหน่อยได้ไหมช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไหมคุณเคยช่วยเขาแล้วแต่คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกผิดหวังกับคนคนนี้จังเหมือนเขาแทงข้างหลังคุณคุณเนี่ยมีศัตรูนะคะบอกได้เลยว่าคุณมีศัตรูในที่ทำงานมีคนกำลังแทงข้างหลังคุณอยู่แต่ถ้าคุณใช้สติคุณจะผ่านไปได้อาจารย์บอกตั้งแต่ต้นเลยนะไพ่พลังงานของคุณโดดเด่นมันไม่มีใครมาทำความอะไรของคุณได้เจ้านายเมตตาจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในตุลานี้จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะจะได้โบนัสจะได้ผลตอบแทนจะได้ตำแหน่งใหม่ๆมีการโยกได้โยกย้ายหรือได้เปลี่ยนงานใหม่นะคะการค้าขายวันนี้อาจจะมีการนิ่งนิดนึงกระตุ้นยอดขายโดยการเปลี่ยน product สินค้าหรือขายในแพลตฟอร์มที่มันเป็นออนไลน์คุณจะดีมากคุณจะเด่นมากคุณจะปังปัวปุริเย่มาก คุณลองทำดูนะคะสุขภาพให้ระวังกระบอกตาข้อมือข้อเท้าอะไรที่เป็นคู่อวัยวะที่มันเป็นคู่นะคะให้ระวังมันจะมีการปวดหน่อย นะคะท่านผู้หญิงที่เป็นประจำเดือนที่แบบปวดให้ดื่มน้ำอุ่นนะคะจะมีอาการปวดตาปวดท้องเนี่ยมันเป็นระบบภายในร่างกายของคุณอ่ะมาดูกันนะคะความรักของคุณนะคะความรักของคุณอย่าเครียดนะอันนี้เป็นพลังงานของคุณพลังงานของคุณก็เปรียบเหมือนดวงนะอาจารย์อ่านภาพรวมให้เลยฉะนั้นถือว่าคุณโชคดีมากได้รับพลังงานตัวเองพลังงานอาจารย์กำลังนั่งอยู่กับมองท้องฟ้าอยู่ให้ท้องฟ้า เห็นอาจารย์ <laughs> เป็นคนคิดบวกเลยนะคะคนที่เข้ามาดูเนี่ยเป็นคนคิดบวกกับทุกคนแหละที่อยู่ในแรนดอมของอาจารย์เป็นคนจิตใจดีคิดบวกเนาะ มาดูทางด้านเรื่องความรักของคุณนะคะเรื่องความรักของคุณนะคุณมีคนรักของคุณ นะคะคนรักของคุณเนี่ยก็เปรียบเหมือน The Sun นะคะเหมือน The Sun คุณอาจจะเพิ่งคบเขาก็ได้ คนคนนี้นะเป็นคนที่มีรอยยิ้มมีใบหน้ารอยยิ้มค่อนข้างมีเสน่ห์เนาะเป็นคนที่เหมือน The Sun เลข19ก็คือ The Sun มีออร่าพลังงานแสงช่วงนี้เขาพลังงานดีกว่าคุณนะเขาเหมือนที่จะปกป้องคุณได้หรือให้ความคิดหรือให้ความรู้กับคุณได้นะคะถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยคุณโทรหาเขาหรือคุณไลน์หาเขาเลยในตอนนี้นะหลังจากที่ดูแรนดอมนี้จบนะคุณทักเขาไปเลยเขาจะให้พลังงานกับคุณไม่ว่าคุณจะคุยกับคนนี้เขาจะเป็นเปรียบเสมือนเหมือนเพื่อนเพิ่งคุยกับคุณก็ได้ยังไม่ได้คลิกกันอาจจะเพิ่งคุยกันต่อๆกันหรือเป็นสามีคุณหรือเป็นภรรยาคุณเป็นใครก็ตามที่คุณเพิ่งเคยคุยเนี่ยคุณ ลองเปิดใจอาจจะไม่ต้องพูดคำว่าคุณมีปัญหาอะไรก็ได้แต่คุณขอได้ยินเสียงเขาเนี่ยเขาคนนี้ก็จะรีบรับทันทีและส่องความรู้สึกเขาวันนี้ความรู้สึกของเขาวันนี้ตอนนี้วินาทีนี้เป็นเช่นไรมาดูกันเขาคนนั้นอ่ะบอกก่อนเขาคนนั้นนะมีลักษณะแบบ เป็นผู้สูงอายุก็ได้เป็นเด็กก็ได้ แต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุจะมีออร่ามากนะคะ คนที่คนคบเนี่ยนะคะ จะมีออร่า จะมีรอยยิ้มผิวขาวนะคะ เป็นเด็กก็มี energy ค่อนข้างดีโดดเด่นมาก เป็นคนที่โตเกินวัยนะคะ เป็นคนที่โตอยู่แล้วที่คุณคบก็จะโตมากขึ้น เป็นคนที่มีสถานะที่มันเหมือนแบบความชัดเจนของชีวิตเขาอะมันชัดเจน แต่การคบกันบางคู่หรือคนที่เข้ามาดูอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น ฉะนั้นการที่ไม่ได้ชัดเจนของคุณและเขา มันอาจจะมันอาจจะไม่ได้กระทบวงกว้างของชีวิตคุณมาก แต่เขาก็เป็นที่พึ่งทางใจให้คุณได้ คุณอยู่ที่ไหนคุณสามารถโทรเรียกเขาได้ เขาสามารถมาหาคุณได้ ตลอดเวลา เขาคนนี้เป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้ เป็นคนที่จับต้องได้ เป็นคนที่ค่อนข้างมี mindset มีความคิด เป็นคนที่ อยู่ต่างประเทศได้ไหม ได้สิ ต่างจังหวัดได้ไหม ได้สินะคะ เป็นคนที่รูปร่างดีอะที่อาจารย์บอกแล้วนะ เป็นคนที่ภูมิฐานแล้วมีฐานะ ค่อนข้างมีฐานะนิดนึงนะคะ คนนี้เป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้เลย ถ้าคุณเดือดร้อนเรื่องเงินคนนี้จะเป็นคนหยิบยื่นให้ หรือเขาเป็นฝรั่งมังค่าที่ จ่ายเงินให้คุณเกือบทุกเดือน คนคนนี้แหละค่ะเป็นที่พึ่งทางใจให้คุณได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆ ฉะนั้นคุณต้องเก็บรักษาคนแบบนี้ไว้นะคะ คุณต้องเก็บรักษาคนแบบนี้ไว้นะคุณเหมือนว่าเขาอาจจะไม่ได้ดี 100% ก็ได้ ในกรณีคนที่คบและเจอคนดีแล้วนะ คนคนนี้สนใจคุณมาก ส่องความรู้สึกตลอดระยะเวลาเลย เขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณมาก เขาชอบคุณ เขาโหยหาคุณ เขาเหมือนแบบเขาชอบอะในความที่คุณเป็นคุณ เขาชอบแบบลักษณะที่เป็นคุณ เพราะคุณมีพลังงาน คุณมีออร่า คุณมีแสงที่มันเป็นเหมือนโดดเด่นกว่าคนอื่น คุณว้ายขอโทษค่ะ คุณอาจจะเป็น <laughs> ขออภัย คุณอาจจะเป็นตัวเลือกหรือช้อยนะคะของเขาโอ้ขออภัยนะ <laughs> เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย <laughs> มันเหมือนแบบคุณอาจจะเป็นตัวเลือก คุณอาจจะเป็นช้อยเป็นทางเลือกนะคะของเขา แต่คุณเชื่อไหมคุณเป็น number one ในใจเขา เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ไม่ค่อยที่จะ ยุ่งวุ่นวาย หรือแม้กระทั่งที่เขาจะทำอะไรอย่างเงี้ย คุณค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสิ่งที่มันกระทำอยู่ตอนนี้ <laughs> เกิดอุบัติเหตุเลยนะทุกคนนะ ขาตั้งค่ะ ขาตั้งนะคะ เห็นไหมอาจารย์ก็อ่านให้ได้ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการอ่านเลย <laughs> โอเคค่ะโอเคค่ะ คุณมีออร่า คุณมีความรัก เห็นไหม เขาจะชอบคุณ เพราะเขาน่ะก็เป็นคนขี้เหงา เขาเป็นคนขี้เหงา เขาชอบคุย บางทีคุณอาจจะไม่ได้มีเวลาคุยกับเขาขนาดนั้นก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้ นะคะ ในกรณีคนที่กำลังคบกัน คุยกัน พูดกัน ดีลงานกัน อาจจะได้มีการติดต่อประสานงานกัน หรือคุยกันเพิ่มขึ้นมากขึ้นในอนาคต นะคะ มีการคุยกันดีลงานกันเพิ่มขึ้นในอนาคต ฉะนั้นอาจารย์ก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ กับสิ่งที่คุณกำลังจะทำตอนนี้ มันเหมือนแบบมีอะไรที่มันชัดเจนมันมากขึ้นเกิดขึ้นกับสิ่งที่คุณกับเขาได้ทำมีเกณฑ์ที่จะได้ลงทุนทำธุรกิจด้วยกันด้วย เขาเป็นห่วงคุณมากนะ เพราะตอนนี้คุณอ่ะจิตใจบอบบาง คุณอาจจะมีแบบเรื่องกังวลใจนะคะ หรือสามีคุณภรรยาคุณ คุณอาจจะไม่ได้บอกเขา คุณเปิดให้เขารับรู้ได้เลย บางครั้งคุณก็ไม่อยากจะเอาเรื่องอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบที่ไม่ดีอะไปบอกเขา คุณอยากจะให้เขาเห็นภาพจำดีๆของคุณนะคะ ฉะนั้นคนคนนี้เป็นห่วงคุณอยู่เสมอเลย ตลอดระยะเวลานะ เขาเป็นห่วงคุณ เขาอยากให้คุณแบบ enjoy มีความสุข คบกับเขาอย่างเงี้ย มันต้องมีความสุข มันต้องสนุกนะ เขาส่องคุณไหมเนี่ย ดูซิว่าเขาส่องคุณไหม หรือเขาแอบส่องคุณบ้างไหม ตอนนี้นะ เขาแอบส่องคุณบ้างไหม แน่นอนค่ะ เขาแอบส่องคุณนี่เห็นไหม เขาแอบส่องคุณ เขากำลังเฝ้ามองคุณ ตอนนี้เขากำลังแบบมองรูปเก่าๆ กรณีคนที่กำลังทะเลาะกันกับแฟน หรือทะเลาะกับคนที่เหมือนแบบเป็นคู่ชีวิตคุณ หรือใครก็ตามที่กำลังคบกัน หรืออยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดเนี่ย เขาก็แอบมอง เขาก็แอบส่องมือถือเหมือนกัน เกลี่ยไปเกลี่ยมา เมื่อไหร่นะ จะโทรมาสักที เมื่อไหร่นะ จะมีไลน์เข้ามาหาสักที เมื่อไหร่จะมาสักทีอะนะ เขาคิดถึงคุณมากสุดหัวใจนะคะ เขาส่อง เขาอยากโทรอยากคุย แต่คุณก็เป็นคนใจแข็งเหมือนกัน เพราะว่ามันมีความแบบไม่อยากจะคุยอะ คุณเป็น feel ที่แบบตอนนี้คุณมีปัญหาหลายๆอย่าง คุณก็ไม่อยากจะคุย แต่นั่นอาจารย์มองว่าถ้าเขาจะคุยกับคุณ คุณคุยเหอะเนาะ โอเคนะ คนที่คุณคบเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดของคุณนะ วันนี้เป็น random ที่ดีนะ random ที่ดีจังเลยอะ ทำไมเหมือนแบบมีความรู้สึกว่าทำให้หลายๆคนที่เข้ามาเนี่ย ตอนนี้ก็ยิ้มได้เหมือนกัน เนี่ยใบหน้าของเขากำลังมอง ถึงเขาจะมีความตึงเครียด มีความกังวลใจ มีความตึงเครียด มีหลายๆอย่างที่มันอยู่ตรงนี้ แต่เขาก็ไม่พร่องไม่ทิ้งความที่เขาเป็นแฟนคุณ คนรักของคุณเนาะ อันนี้นะคะ เขากำลังมองหาอนาคตกับคุณนะคะ เขาส่องคุณ Facebook Instagram บางทีนะ ดีไม่ดีนะ คนคนนี้นะ อาจจะหึงคุณอยู่เป็นในๆก็ได้ เขาอาจจะกำลังหึงคุณอยู่ กำลังเหมือนแบบส่องคุณอยู่ สืบ คุณกับเขาอยู่กันคนละที่ เขาส่องคุณ คุณส่องเขา ความรู้สึกของคุณกับเขามันไม่ต่างกัน มันคลิกหากันอยู่ตลอดเวลานะคะ มันคลิกหากัน มันโหยหากัน มันรักกันอะมันเหมือนแบบมันมีความรักให้กันและกัน มันอบอุ่น เติมเต็มความรู้สึกให้กันและกัน มันเป็นฟีลแบบนั้น ฉะนั้นอย่าเครียดนะคะ เวลาคุณเครียดคุณสามารถปรึกษาเขาได้เลยนะ ขออนุญาตวางไพ่อย่างนี้นะทุกคน โอเคนะ วันนี้แสงดีจังเลยเนาะ แสงออร่าดีจังเลยเนาะ โอเคนะ ดูแล้วอย่าไปเครียด บางคนดูเครียดเครียด random ทำไมต้องเครียดกันขนาดนั้น โอ้ไม่ต้องเครียดนะทุกคนเธอจะไปเครียดทำไมนี่ไง มันเหมือนแบบเขาก็นั่งเหม่อมองเนี่ยกำลังดูมือถือเธอเลยกำลังส่องนะคะคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ sensitive อ่อนโยนละเอียดอ่อนนะคะ sensitive บางมุมก็แข็งแกร่งแข็งแกร่งบางทีก็แอบเป็นคนที่พูดตรงเกินไปการตรงมันก็ดีบางทีคุณก็รู้สึกรำคาญเขาที่เขาเป็นคนตรงพูดบางทีคุณเดินหนีออกไปเลย feel คุณเป็นแบบนี้คุณไม่อยากจะอะไรแล้วไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือใครก็ตามนะคะสามีคุณเป็นคนพูดมากภรรยาคุณเป็นคนพูดมากแต่คุณก็รักคุณก็ยอมเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณก็เหมือนแบบ ก็มีเขาที่อยู่เคียงข้างคุณตลอดถึงเขาจะเป็นคนแบบนี้แต่เขาก็อยู่เคียงข้างคุณถึงเขาจะเป็นคนเจ้าชู้เขาก็ให้เงินคุณถึงเขาจะเป็นคนที่ปากตรงปากแซบหรือพูดจาโผงผางอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยอมคุณเขายอมเป็นหนี้เป็นสินเพราะคุณเนี่ยคนคนนี้นะคะหรือคุณอ่ะก็ยอมเป็นหนี้เป็นสินเพราะเขาเพราะคุณรักกันคุณทิ้งเขาไม่ได้หรอกมีคนหลายๆคนมาจีบคุณแต่คุณก็ยังไม่เปิดใจให้กับเขาฉะนั้นมันไม่แปลกหรอกค่ะที่ หลายๆอย่างที่มันจะเจอกับปัญหาอะไรที่มันเป็นเรื่องแบบเนี้ยนะคะมันไม่แปลกใจไม่ต้องแปลกใจ กับสิ่งที่เป็นกับสิ่งที่เจอนะคะ โอ้อาจารย์บอกแล้วนะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะวันนี้เป็นแรนดอมเกี่ยวกับความรัก ความรู้สึกของคุณส่องความรู้สึกของเขาและความรู้สึกของคุณนะมันเป็นความรู้สึกโหยหามันเป็นความรู้สึกคิดถึงของเขาถ้าเขาอยู่แดนไกลนะเขาคิดถึงคุณมากนะเขากำลังตกหลุมรักตกหลุมเสน่ห์นะคะต้องตาต้องใจ นะคะที่ตัวคุณเขากำลังตกหลุมนะคะ ตกหลุมเสน่ห์ตกหลุม เหมือนแบบเขาอยากจะคุย อยากจะเจอเพราะว่าถ้าเขาเคยเจอคุณแล้วนะเขาชอบใบหน้าคุณรอยยิ้มคุณรักยิ้มคุณคุณใส่แว่นด้วยใช่ไหมกรณีบางคนใส่แว่นคุณใส่แว่นเขาใส่แว่นอย่างเงี้ยเขาจะชอบคุณเป็นคนเนิร์ดเป็นคนที่วินเทจวินเทจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบคุณละเอียดอ่อนแต่ช่วงนี้คุณไม่อยากจะคุยอะไรกับเขาเลยเขาก็สงสัยเหมือนกันนะเขาก็ส่องอุ้ยคุณมีคนอื่นหรือเปล่าเขาปวดหัวเขากำลังคิดว่าเฮ้ย ทำไมช่วงนี้คุณดูแปลกๆคุณไม่ส่องเขาเหมือนเดิมคุณไม่จี้เขาคุณไม่ตามเขาคุณเหมือนแบบมีความรู้สึกว่าคุณไม่กระตุคุณไม่อะไรเลยคุณไม่โฟกัสหรือคุณไม่ทำอะไรเลยนะคะมันมีความรู้สึกแบบนั้น คือมันเป็นความรู้สึกแบบเอ้ยเขาก็มีความตึงเครียดนะจริงๆอ่ะเขาเป็นคนที่ก็เปรียบเสมือนแบบคนสองบุคลิกเหมือนกันแต่บางทีอ่ะ การที่เขาเป็นสองบุคลิกอ่ะเขาก็เก็บอาการหรือเก็บอารมณ์ได้เพื่อคุณเขาเป็นคนใจร้อนนะละเอียดอ่อนก็จริงแต่ใจร้อนขี้โมโหหงุดหงิดง่าย นะคะถึงคุณกำลังคบอยู่กับคนที่สองอารมณ์แต่เวลาเขาเจอคุณอะ <laughs> อารมณ์ของเขาอะมันน้อยกว่าตัวคุณมากเลยตอนนี้ตัวคุณแบบมาเลยจ้ะพร้อมฟาดจ้ะถ้าใครเข้ามาคุณเหมือนมีปัญหาในที่ทำงานด้วยนะคะคุณกำลังแบบเจอปัญหากับคนสงครามประสาทสงครามเย็นสงครามน้ำลายอะไรเงี้ยคุณก็จะแบบคุณต้องหาที่ระบายนะหรือไม่ก็ดูหนังฟังเพลงใน YouTube อะไรเงี้ยคุณก็ทำไปเนาะมันจะได้เป็นที่ระบาย คนคนนี้เป็นที่พึ่งพาอาศัยได้นะคะ สามารถที่จะคุยได้เหมือนกัน กรณีคุณสามีคุณภรรยาคุณเนี่ยนอกใจคุณหรือไปมีมือที่3เนี่ย ตอนนี้นะไม่ใช่ว่าเขาไม่กลัวคุณนะ เขาก็กลัวคุณจะไปทำเหมือนเขาเหมือนกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเขาอะทำไม่ดีกับคุณ พอตัวเขาทำไม่ดีอะคุณตอนนี้คุณปล่อยใจจอยๆ คุณแทบจะไม่สนใจเขาด้วยซ้ำกรณีคนที่เข้ามาดูนะ และชีวิตคุณเป็นแบบนี้นะเหมือนคุณปล่อยใจจอยๆไปเลย คุณไม่ได้สนใจอะจะมีก็มีไป เอาเงินมาอย่างเดียวพอเพื่อลูก เพราะว่าคุณเหมือนแบบฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคกับเขามามากแล้วอะ คุณ เตือนคุณบอกคุณพูดเขาไปแล้วอะเขาไม่ฟังคุณ คุณก็ให้เขาไปรับกรรมหรือไปรับปัญหานะคะของเขา เขาอาจจะติดวังวนวิบากกรรมเรื่องมือที่3การพนันหวยหุ้นหรือว่าอะไรก็ตาม เทาๆของเขาคุณต้องปล่อยคุณเหมือนแบบคุณอยากจะโฟกัสไปข้างหน้าเรื่องงานฉันก็แย่อยู่แล้ว เรื่องเงินฉันก็แย่อยู่แล้ว เรื่องทางบ้านฉันก็ครอบครัว คุณไม่อยากจะสนใจอะไรแล้ว อยู่ก็อยู่ไปก็ไปอะไรแบบนี้ความรู้สึกของคุณมันเป็นความรู้สึกที่ดิ่ง ท้อ เหนื่อย รู้สึกไม่มีความสุขกับสิ่งที่มันเป็น คุณปล่อยไปเลย นะคะ คุณปล่อยไปเลย เขาก็ทำให้คุณเสียน้ำตาเยอะเหมือนกันนะคะ กรณีคนที่ อยู่ในวังวนแบบนี้ต้องหาพึ่ง ธรรมะ สวดมนต์ภาวนา หรือนั่งสมาธิเจริญสติเจริญปัญญาบ้างนะคะ บางครั้งเนี่ยสีหน้าแววตาของคุณมันจะออกค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าคุณก็เหมือนแบบคุณก็เหนื่อยคุณก็ท้อกับสิ่งที่มันเจอหรือสิ่งที่มันเป็น ไม่แปลกใจหรอกค่ะ ว่าทำไมคุณต้องท้อคุณต้องเจอกับปัญหาอะไรที่มันเป็นแบบนี้ คุณต้องสู้นะคะ และคุณก็ต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ มันไม่มีคำว่าไปไม่ได้ค่ะ ถ้าคุณยังไม่ได้ทำคุณต้องทำก่อน คุณถึงจะโฟลว์ไปด้านหน้า คุณถึงจะดี คุณถึงจะมีอะไรที่มันดีๆอะค่ะนะคะ คุณต้องอดทน คุณใช้ความอดทนมากเพื่อลูกเพื่อครอบครัว คุณมีเกราะป้องกันมีกำแพงนะคะ ในความทุกข์ของคุณเนี่ย ตัวคุณอะคุณมีแสงมีเป็นประกาย นะคะ หลังจากดูแรนดอมนี้มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามีแรงกระตุ้นผลักตัวเอง บางครั้งก็อยู่ในห้องสี่เหลี่ยม คุณอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม ไม่อยากจะทำอะไรเลย เพราะมีแต่ความทุกข์ นะคะ คุณก็ใช้ energy ของคุณผลักดันขึ้นมา เอาใหม่ แต่งตัวใหม่ รีโนเวทตัวเองใหม่ กินอาหารดีๆ แต่งตัวดีๆ นะคะ ชีวิตมันจะได้ดีขึ้น จริงๆ คุณมีพลังงานที่ค่อนข้างโดดเด่น คุณจะได้รับตำแหน่งดีๆ เขาบอกว่าพลังงานที่ดีนะคะ มันจะอยู่ที่ใบหน้า จะอยู่ที่แววตา จะอยู่ที่คำพูด จะอยู่ที่อะไรก็ตามตอนนี้นะคะของเรานะคะ เก็บอารมณ์เก็บอาการไว้นะคะ มาดูทางด้านเรื่องความรักของคุณอีกนะคะ มาดูกันว่าความรักของเขาตอนนี้เขามีแบบล้นปิ่มให้คุณหรือเปล่านะคะ เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงเมื่อคืนหรือเมื่อวานหรืออะไรเงี้ย อาจจะทะเลาะกันก็ได้นะคะ ทะเลาะกันใหญ่โตเลย อาจจะเป็นเรื่องเงินด้วย เรื่องคนอื่น เรื่องเพื่อน เรื่องครอบครัวญาติพี่น้องเนี่ย คุณแทบไม่อยากจะพูดอะไรกับเขาเลย คุณไม่อยากพูดเลยอ่ะ มีแต่เรื่องเสียเงินเสียทอง บางครั้งเขาช่วยญาติพี่น้องเขามากเกินไปเขาเลยลืมเรา เขาไม่ให้เกียรติเราอย่างเงี้ย คุณไม่อยากจะพูดอะไรเลย คุณให้เวลาแบบกับเขาค่อนข้างเยอะแต่เขาให้เวลากับคุณน่ะน้อยมาก เวลาญาติพี่น้องหรือพ่อแม่เขาอะไรเงี้ย คุณมีน้อยใจนะในน้อยใจครอบครัวเขา แต่คุณไม่พูด คุณไม่บอก คุณก็ทำตามเขาตลอด แต่บางครั้งมันมีอะไรที่ระเบิดออกมา มันเหมือนแบบเป็นระเบิดเวลาระเบิดความรักของคุณและเขาอะ มันได้พูด มันได้ปฏิสัมพันธ์ มันได้ทำอะไรอย่างเงี้ย มันได้พูดออกไป คุณได้ทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย เขารู้สึกแบบรู้สึกเลยนะ ตอนนี้นะ เขาส่องนะ ส่องความรู้สึกของเขาตรงนี้นะ เขารู้สึกแบบขาดความมั่นใจเลยอะ เพราะคุณไม่เคยที่พูดแบบนี้กับคำนี้กับเขาเลยอะ เขามั่นใจมาตลอดว่าคุณรักเขา เขามั่นใจมาตลอดว่าคุณอะ ยอมเขามาตลอด แต่วันนี้วินาทีนี้หรือเมื่อวานนี้หรืออะไรเงี้ย คุณ ปล่อยเซอร์เวย์คุณไม่สนใจ คุณเหมือนแบบ ไม่สนแล้วอะเหนื่อยแล้วอะจะทำอะไรก็ทำไปเลยปะไปไกลๆอะไรแบบเนี้ยเขารู้สึกท้อแท้จิตใจ มันเหมือนแบบวันนี้เขาไม่ได้คุยกับคุณเขาเสียใจนะเขาเหมือนแบบอยากจะทำยังไงทุกวิถีทางที่จะได้คุยกับคุณน่ะ เขาจะทำยังไงให้ซื้อใจคุณได้ เขาจะทำยังไงให้คุณรู้สึกว่าเขาสำคัญกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขากำลังพยายามนะคะ เขากำลังพยายามที่จะทำให้คุณกลับมา พยายามที่จะเวทตัวเอง พยายามที่ทำให้ตัวเองแบบรู้สึกว่ามีคุณค่ากับคุณมากขึ้น ฉะนั้น อะไรที่มันเกิดตอนนี้มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบหรือว่าอะไรหรอกนะคะ แต่คุณต้องรักตัวเองให้มากนะคะ แรนดอมนี้มันเป็นแรนดอมของไพ่ของคุณล้วนๆและส่องความรู้สึกของเขา นะคะ คุณกำลังอาจจะเฟลเสียใจกับพฤติกรรมของเขา แต่คุณก็ต้องรักตัวเอง อย่ารัก อย่าขาดสติเพราะความรัก หรืออย่าทำอะไรด้วยอารมณ์นะคะ ช่วงนี้อารมณ์คุณร้อนเหมือนกัน ร้อนเพราะความรัก ร้อนเพราะเงินด้วย ร้อนเพราะหนี้สินหลายๆอย่างเหมือนกัน คุณต้องใช้สติให้เยอะๆนะ โอเคนะ คนรักช่วยคุณได้ไหม บอกแต่ต้นแล้วก็ช่วยคุณได้ ถ้าคุณเหมือนแบบ เนี่ยเขาคนนี้ช่วยคุณได้นะ ในทุกเรื่องนะ เกี่ยวกับเรื่องเงิน ถ้าคุณเอ่ยปากคุยกับเขาบางครั้งอ่ะ คุณก็แทบจะไม่เอ่ยปากหรอก เป็นหนี้ก็เป็นหนี้ เพราะเขาก็ไม่อะไรอย่างเงี้ย คุณกำลังใช้สมองในการคิด คุณอยากนิ่งๆ คุณอยากจะไปดูธรรมชาติ คุณอยากจะหาอะไรที่มันแบบ สบายๆ หรืออบอุ่นอบอุ่นจังเลย คุณอยากจะทำอะไรให้มันรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากจะออกไปท่องโลกกว้างจังเลย ฉันอยากจะออกไปทำอะไรที่มันดีๆ แล้วมีความสุขอ่ะ ฉันอยากจะลาพักร้อน ฉันอยากเบื่อหน่ายในที่ทำงานจังเลย ฉันอยากจะไปเหมือนที่ในที่ที่มันทำให้ฉันรู้สึกว่ามี energy ไปคนเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ คุณลองเปิดใจคุยกับใครสักคนหนึ่ง หรือแฟนคุณเนี่ย เขาคนเนี้ยที่กำลังส่องคุณอยู่ เขาคนเนี้ยที่กำลังมีใจให้คุณอยู่ เขาคนเนี้ยที่กำลังเหมือนแบบคิดในมุมของเขาอยู่เนี่ย เขาจะช่วยคุณได้ในทุกๆเรื่อง ถ้าคุณยอมเปิดใจแล้วพูดกับเขานะคะ อาจารย์ก็หวังว่าแรนดอมนี้จะทำให้ทุกคนยิ้ม แล้วก็คิดในหลายๆอย่าง ถ้าเครียดหาไปหาอะไรทำดีๆ หาอาหารอร่อย หาอาหารเสริมฟังเพลงเบาๆ อย่าไปฟังดราม่ามาก ยิ่งคุณทะเลาะกับเขาเนี่ย เขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกค่ะ เขาก็รู้สึกว่าเขาอะเป็นแบบเนี้ยก็เขาเป็นแบบเนี้ย คนไม่เปลี่ยนอะฟังนะ คนไม่เปลี่ยนอะมันก็ไม่เปลี่ยนอยู่วันยังค่ำนะคะ ถ้าเขาจะเปลี่ยนจริงๆ ถ้าเขาจะคิดจะเปลี่ยนจริงๆ เขาเปลี่ยนไปนานแล้ว ฉะนั้นเขาไม่เปลี่ยนก็ใช่ว่าเขาผิดนะคะ เพราะคุณน่ะตั้งแต่ต้นน่ะเขายอม คุณยอมเขามาทุกอย่างไง คุณต้องมีการพูด การเคลียร์ การเจรจา ทุกๆอย่าง ถ้าใครที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักสามเศร้า รักไม่ดี รักมีปัญหาเนี่ย คุณต้องใช้สติมากๆนะ ปฏิบัติธรรมบ้างนะคะ มันก็จะช่วยเจริญสติเจริญปัญญาให้คุณ ใช้ความนิ่งเลยแหละ แรนดอมนี้นะ คนที่กำลังเจอปัญหาเรื่องการงาน ถูกแทงข้างหลัง มีอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขอ่ะ คุณต้องดึงตัวเองกลับมาจากความทุกข์ตรงนั้น แล้วเรื่องความรักของคุณอ่ะ จริงๆอ่ะมันไม่ได้แย่นะคะ จากตามแรนดอมนี้ให้เลิกกันคุณก็เลิกไม่ได้หรอกนะคะ ให้เลิกกันก็เลิกไม่ได้เนี่ย เขาก็ส่องคุณตลอดนะ ยิ่งคนเป็นคนที่ขี้หึงมากๆนะ เขาคนนี้ขี้หึงมาก ยิ่งขี้หึงมาก ยิ่งรักมาก ยิ่งห่วงมาก บางครั้งคุณก็รู้สึกรำคาญเหมือนกันกับตัวเขา แต่คุณให้คิดอยู่เสมอว่า ถ้าเขายิ่งส่องเรา เขายิ่งสนใจเรา แสดงว่าเขารักเรา เขาอาจจะไม่ได้ทำตอบโจทย์เหมือนคนอื่น หรือแฟนคนอื่นเขา คุณอย่าไปเปรียบเทียบเนาะ เขาก็เป็นคนลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ อาจจะเป็นคนพูดตรงขวานผ่าซาก หรือเป็นคนที่ทำอะไรก็ทำอ่ะ โดยที่แบบว่ามันไม่นึกถึงเราอ่ะ ทำอยากทำ กูจะทำอย่างเงี้ย กูจะทำอย่างเงี้ย กูจะไปอย่างงี้ กูจะเป็นอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ย ลักษณะเขาเป็นแบบนี้เนาะ โอเคนะ อาจารย์ก็หวังว่าแรนดอมเนี้ย เราส่องใจเขาไปแล้ว ความรู้สึกของเขาตอนนี้ไปแล้ว เขารู้สึกเศร้านะ ท้อนะ เหมือนแบบเขาก็สัมผัสได้ว่า คุณไม่มีความสุขอะตอนเนี้ย เพราะเขากำลังจะปรับปรุงตัว เขากำลังจะเป็นคนใหม่สำหรับคุณ เขากำลังจะทำแบบให้คุณรู้สึกเซอร์ไพรส์ในความที่เขาเป็นเขา เขากำลังจะทำให้คุณเขาจะมีโบนัสให้คุณ เขาจะมีเงินให้คุณสักก้อนหนึ่ง แต่เขาไม่ได้พูดนะ เขาใช้ความพยายามอยู่ เขารักคุณไหมรัก แต่การปฏิบัติมันตรงข้ามหรือความชัดเจนอย่างเงี้ย มันยังให้คุณไม่ได้สักเท่าไหร่ เขาบอกว่ารอคุณรอก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย รอก่อนนะ แล้วเดี๋ยวสิ่งที่ให้ไว้ สิ่งที่พูดไว้ สิ่งที่ขอไว้อะเขาจะทำตามให้ทุกอย่างเลยนะคะจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ใช้ความนิ่งด้วยนะ อย่าเครียด อย่าท้อ อย่ามีปัญหา หรือว่าอย่าอะไรก็ตามนะ เพราะว่าถ้าคุณยิ่งเครียดนะ แรนดอม มันจะเป็นตามแรนดอมนี้นะคะ อาจารย์วันนี้อาจารย์ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามาดู มันอาจจะตรงใจหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ ขอบคุณ FC เก่าใหม่ทั้งในประเทศต่างประเทศ ทุกคนที่เข้ามาสายมูทุกท่านที่ชอบดูสายดูดวง random pick a card ทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วกดกระดิ่งกิ้งกลางให้ทุกรอบ และอาจารย์ก็สัญญาว่าอาจารย์จะทำคลิปวิดีโอ random ดีๆ ที่มีประโยชน์และมีสาระแบบนี้ตลอดนะคะ ให้คุณได้รับชมเศร้าท้อเครียด ทุกข์อะมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดทั้ง 7 วัน แต่มันจะมีสุข 4 วันทุกข์ 3 วัน แต่เราจะอยู่ยังไงกับความทุกข์ครั้งนี้ให้ได้นะคะ วันนี้อาจารย์ไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็ยิ้มรับวันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ